ดูดมันเยลลี่ เคยเคยกินเหรอ
ก็เอายัด เอาข้าวยัดใส่แบบนี้เลย เอาขาดหน่อยนะ
นะ
อืม
อ๋อ
อืม มากินกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินมะม่วงยัดโบกนะคะ
มากินด้วยกันค่ะ
ก็เอาสิก็พี่เค้กพาน้องทำ
เค้กมากินเลย
ทำยังไง
โชว์เอามาโชว์ยื่นใส่กล้องเออแล้วก็บีบออกเดี๋ยวพ่อไปเพิ่มให้
แป๊บนึงนะ อุ้ย น้ำมึงบีบไปข้างหลังดิ
ตรงนี้นี่
บีบใส่ตรงนี้
อย่า
บีบใส่ข้างป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะเอาถ้วยมาให้
นี่เอามาแล้วนี่บีบใส่ตรงนี้นะเอาข้าวใส่
ข้าวยัดใส่อุ้ยตาย กดไลค์กดแชร์ และ
ทำยังไงก็โชว์ใกล้ๆกล้องให้กล้อง
โอ้โหข้าวเยอะมาก เอาอันนี้ไปด้วยดิ อยากกิน
เอาใส่ยัง
แล้วก็ใส่ข้าวลงไป
โอ้โหก้อนใหญ่
ก็ใหญ่แต่มันก็เล็กลงนะ
ถ้าว่ามันโดนน้ำไง
โอ้มันขาด
หรอ
อืม
หนูก็ดันมันลงไป ให้มันได้
เค้กมันขาด
ให้มันได้แบบนี้นี่แล้วจะพาบีบเหมือนเยลลี่
บีบยังไงอ่ะ
แล้วจะพาทำ
เสร็จแล้วก็
อัดเยอะๆ
กล้องเดี๋ยวค่อยกินอย่าเพิ่ง
อืม
มากินกันค่ะพูดด้วย
มากินกันค่ะ
เอ้ย อืม
แล้วกิน
ไปกินกันค่ะ อร่อยไหม เหมือนเยลลี่เลย อร่อยไหม อืม อร่อย อืม งั้นงั้นงั้น
หมดแล้ว
เบิร์บ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
อืม
กินน้ำก่อน
อืม วันนี้เราเปิดร้าน
เราจะเอาอันนี้ อืม
ยังกว่าบอ
ฟุ้ง จับมันฟุ้ง เหมือนเดิมเลย เข้าไป เผ็ด เผ็ดอะไร กินสุดนะ แป๊บนึงนะอย่ามาเอายัดเข้าไปเลย ขั้นขา
ถ่ายให้เสร็จก่อน
เอางั้น ใส่เอาใส่เลยนี่หรือเปล่าหนูก่อนไม่อย่างนั้นนะ
มองกล้องจะมองพ่อ มองกล้อง
แล้วก็เอาข้าวใส่
ดูดมันเยลลี่ ค่อยๆกินเหรอ ก็เอายัด เอาข้าวยัดใส่แบบนี้เลย เอาขาดหน่อยนะ นะอืมอ๋อ
ขายมะม่วงบ่
มากินกันกับข้าว อือหืออร่อย อือหือ อร่อย เนี่ย ไปไหน ไปเลย ไม่เป็นไรจ้าจ้าเอามือไป
อ่า
ให้มือไปเข้าห้องน้ำก่อน
ก็บอกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
เพี้ยน
อืม
ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะเอาพูดเลย
เอาพูดสิ
เออเออ
บอก
พูดว่าอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะคะขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ
พูดด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
และ ชมค่ะ
สวัสดีดิ
ขอบคุณค่ะ